วันนี้เจ๊มาพร้อมเมนูสังขยาฟักทองเนื้อนุ่มละมุนลิ้น เมนูขนมหวานไทยๆที่ทำเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ สูตรนี้ไม่หวานเกินไป เนื้อสังขยาฉ่ำมง เนื้อฟักทองนุ่มไม่แข็งเลย ลองกดแชร์ไว้เลยนะทุกคน ขั้นตอนแรกเตรียมฟักทองกันก่อน ปอกเปลือกทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นหั่นผ่าครึ่งแล้วก็หั่นแนวขวางเป็นชิ้นบางๆให้เท่ากันได้เลยนะคะ อย่าหั่นชิ้นหนานะ เดี๋ยวเวลาที่เราไปนึ่งเนี่ยมันจะไม่สุกนะคะ มาต่อที่ขั้นตอนการทำสังขยาค่ะ ตอกไข่ใส่ลงภาชนะผสม ไข่ไก่หกฟอง ไข่เป็ดห้าฟองค่ะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ หัวกะทิ ใบเตยมัดปม จากนั้นค่อยๆขยำส่วนผสมให้ละลายเข้ากันได้เลยค่ะ เอาให้น้ำตาลปี๊บเนี่ยละลายดีเลยนะ ค่อยๆขยำไปค่ะทุกคน น้ำตาลปี๊บต้องเนียนละเอียดไม่เป็นก้อน เราถึงจะได้เนื้อสังขยาที่เนียนละเอียดนั่นเองค่ะ เรียบร้อยแล้วเตรียมไปกรองลงบนตะแกรงเลย เทผ่านโบอีกครั้งเพื่อให้ได้เนื้อที่เนียนละเอียดนะ เทจนหมด จากนั้นเตรียมนึ่งกันค่ะ นำฟอยล์วางบนหม้อนึ่งได้เลย จากนั้นค่อยๆเทเนื้อสังขยาที่เราทำไว้ลงไปไม่ต้องเต็มนะคะ เพราะเดี๋ยวเวลานึ่งเนี่ยเนื้อสังขยาจะฟูขึ้นมาอีกนั่นเองล่ะค่ะ จากนั้นเรียงฟักทองใส่ลงไปมากน้อยตามความชอบเลยค่ะ วางใบเตยมัดปมไว้ตรงกลางเพิ่มความหอม จากนั้นปิดฝานะคะนึ่งให้เวลา สามสิบ นาทีค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วเปิดฝาดูสิคะทุกคนสีสวยน่ารับประทานสุดๆ จัดเสิร์ฟกันเลยกับขนมหวานเนื้อละมุนนุ่มลิ้น หอมกลิ่นฟักทองอ่อนๆ กับเมนูสังขยาฟักทอง ลองทำตามเจ๊กันได้เลยนะทุกคน ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ